เดี๋ยวดูน้องดำนะคะ น้องดำได้แม่แล้วได้แม่ ได้แม่ได้ไหมครับได้แม่ อืม น้องแม่ไม่ได้เลย น้องดำน้องดำลูก อ้อนแม่น่ะอืมหนูไม่เล่นนะหนูจะอ้อนแม่เลยเอาอะไรกับแม่นี่อืม หนูเอาอะไรคะ อืม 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 ตัวอื่นไปนอนกันแหละ ไอตัวเนี้ยไอแบทแมนเนี่ย แบทแมนไม่นอนนะครับแบทแมนมาอ้อนแม่นี่ อืมอ้อนนี่ อ้อนดีอ้อนดีอ้อนดี อืม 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 ไม่กี่วันหนูก็ได้ไปหาหมาแล้วนะลูกเนาะ อืม จะมีคนเอาหนูไปหาหมันกับพวกพี่เขาแล้ว หนูได้ได้เป็น ได้เป็นผู้ชายข้างแข้งเลยหืม เมื่อวานเนี่ยแม่เห็นหนูขึ้นคอมน้องหมวยๆนะ เห็นไหม แม่ยังเสียวแล้วว่าหนูทำแบบนั้นไงยังเด็กอยู่เลยเนี่ย เด็กอยู่เลยเด็กเด็กเด็ก อืม อืม โอ้ยอย่ากัดขาแม่เด้อ แหลบก็แหลบจริงอืม